สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้พระคำของพระเจ้าที่จะมาถึงพี่น้องอยู่ในผู้วินิจฉัยบทที่สิบเก้าบทนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ไม่ยาวมาก ก็เป็นเรื่องราวภรรยาน้อยของเลวีนะครับ เลวีคนหนึ่งอาศัยอยู่ในเทือกเขาเอฟราอิมเขารับหญิงคนหนึ่งจากเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์มาเป็นภรรยาน้อย การมีภรรยาน้อยเป็นสิ่งที่สังคมอิสราเอลสมัยนั้นยอมรับ แต่นี่ไม่ใช่ความมุ่งหมายของพระเจ้าถ้าเราอ่านในปฐมกาลบทที่สองข้อที่ยี่สิบสี่ ภรรยาน้อยก็คือพูดง่ายๆคือเมียน้อยนะครับ มีหน้าที่เหมือนกับภรรยาทุกอย่างมีหน้าที่เหมือนกับเมียหลวงทุกอย่าง แต่ได้รับสิทธิประโยชน์ไม่เท่ากับเมียหลวงแม้ว่าภรรยาน้อยจะเป็นชายของคนหนึ่งตามกฎหมาย แต่เธอกับลูกๆก็จะไม่มีสิทธิ์รับมรดกเหมือนกับภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย จุดประสงค์ของการมีภรรยาน้อย ก็คือการให้ความสุขทางเพศแก่สามี มีลูกให้สามีเพิ่มขึ้น และช่วยทำงานบ้าน ภรรยาน้อยมักจะเป็นเชลยชาวต่างชาติ แต่ก็อาจจะเป็นชาวอิสราเอลก็ได้ อย่างในพระธรรมตอนนี้เป็นชาวอิสราเอลเพราะมาจากเบธเลเฮมในยูดาห์ ภรรยาน้อยนะครับนอกใจเลวี ทิ้งเขาไว้ กลับไปอยู่กับพ่อที่เบธเลเฮมในยูดาห์ถึงสี่เดือน สามีก็คิดถึงภรรยาน้อย ก็พาคนใช้คนหนึ่ง เพื่อที่จะพาภรรยากลับมา เมื่อไปถึงเบธเลเฮม นางก็พาสามีกับคนใช้เข้าไปพบพ่อตา แล้วก็พักอยู่ที่นั่นสามวัน กินและดื่ม พอถึงวันที่สี่ ตื่นขึ้นแต่เช้ามืด เพื่อที่จะเดินทางต่อ พ่อตาก็ฉุดรั้งไว้ ให้อยู่ต่ออีกหลายวันหลังจากหลายวันผ่านไปเลวีก็ไม่ยอมค้างคืน เขาจึงลุกขึ้นเดินทางต่อไปพร้อมกับภรรยาน้อย และลาคู่หนึ่ง จนมาถึงเมืองเยบูส คนใช้ก็บอกกับเลวีว่า ให้เราแวะเข้าไปในเมืองนี้และค้างคืนอยู่ในเมืองนี้ แต่เลวีก็ตอบว่าเราจะไม่แวะเข้าไปในเมืองของคนต่างด้าว ผู้ที่ไม่ใช่อิสราเอล จากนั้นพวกเขาก็เดินทางต่อไป จนมาถึงเมืองกิเบอา และจะค้างคืนที่นั่น เมื่อมาถึงกิเบอาก็ใกล้ค่ำแล้ว เพื่อที่จะพักค้างคืนที่นั่นในเย็นวันนั้น มีผู้อาวุโสคนหนึ่งก็เข้ามาถามเลวีภรรยาน้อยและคนใช้ว่า ท่านมาจากไหน และท่านจะไปที่ไหน พวกเขาก็ตอบว่า พวกเรามาจากเบธเลเฮมในยูดาห์เพื่อที่จะไปเทือกเขาเอฟราอิม และกล่าวต่อไปอีกว่าพวกเรานั่งอยู่ที่ลานเมืองไม่มีใครเชิญพวกเราเข้าไปพักค้างคืนในบ้านเลย พวกเรามีฟาง มีอาหารสำหรับลา พวกเรามีอาหารและก็มีเหล้าองุ่นสำหรับข้าพเจ้า ภรรยาน้อย กับคนใช้ พวกเราไม่ขาดสิ่งใดเลยจากนั้นผู้อาวุโสก็พูดว่าสันติสุขจงมีแก่ท่านเถิด และก็พาเลวีภรรยาน้อยและคนใช้เข้าไปในบ้านของผู้อาวุโสขณะที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น คนในเมืองกิเบอา คนที่เป็นอันธพาลก็มาล้อมบ้านไว้ ทุบประตูล้อมบอกกับผู้อาวุโสผู้เป็นเจ้าของบ้านบอกว่าส่งคนที่เข้ามาในบ้านของแก มาให้พวกเราข่มขืนเจ้าของบ้านก็ออกไปบอกกับพวกอันธพาลบอกว่า อย่าเลยพี่น้องเอ๋ยขอที อย่าทำชั่วเช่นนี้เลย พวกเขาเข้ามาอาศัยในบ้านของข้า อย่าทำสิ่งที่น่าอับอายเลยผู้อาวุโสเจ้าของบ้านบอกว่า ข้ามีลูกสาวพรหมจารี และเมียน้อย จะพาออกไปให้พวกอันธพาลข่มขืน หรือจะทำอะไรตามใจชอบได้เลยอย่าทำเรื่องอับอายเช่นนี้กับเลวีภรรยาน้อยและคนใช้เลยแต่คนเหล่านั้นก็ไม่ยอมฟังเสียงพี่น้องที่รักครับ ไม่มีที่ไหนมีวัฒนธรรมการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่เข้มงวดจริงจังเท่ากับในตะวันออกกลาง การปกป้องแขกผู้มาเยือน เป็นเกียรติสูงสุดของเจ้าบ้าน คนในเวลานั้นเชื่อว่าการปล่อยให้บุตรสาวและญาติพี่น้องของเขาถูกข่มขืนกระทำชำเราก็ยังดีกว่า ความเสี่ยงที่จะขัดแย้งกับแขกผู้มาเยือนและเพื่อนบ้าน เราทุกคนอาจจะมีคำถามมากมายกับผู้อาวุโสเจ้าของบ้านว่าทำไมไม่ออกไปต่อสู้ทำไมไม่หาวิธีการที่จะหนีออกไปทำไมมีข้อเสนอที่บอกว่า จะพาลูกสาวพรหมจารีของเขาและก็เมียของเขา ญาติพี่น้องของเขาจะให้กลุ่มอันธพาลข่มขืนนะครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นเรา เราจะไม่ทำเช่นนี้นะครับและผมคิดว่าหลายคนก็จะไม่ทำเช่นนี้แต่คนในสมัยนั้นการปกป้องแขกผู้มาเยือนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสิ่งที่เราได้เห็นหลังจากนี้คืออะไร เลวีจึงฉวยภรรยาของตนผลักนางออกไปให้กับกลุ่มอันธพาล กลุ่มอันธพาลก็ข่มขืนนางตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าพอรุ่งเช้ากลุ่มอันธพาลก็ปล่อยนางผู้หญิงนั้นก็กลับมาล้มลงที่ประตูบ้านของผู้อาวุโส และก็สามีที่เป็นเลวีกับคนใช้ก็พักอาศัยอยู่ที่นั่น พอรุ่งเช้าสามี ก็คือเลวี ก็ออกเดินทางต่อไป ในขณะเดียวกันภรรยาน้อยก็นอนอยู่ที่ประตูบ้านเอานางไว้หลังลาแล้วเดินทางกลับบ้าน เมื่อถึงที่บ้านแล้ว ก็เอามีดหั่นศพนางออกเป็นท่อนๆได้สิบสองท่อนแล้วก็ส่งไปทั่วเขตแดนอิสราเอล เรื่องนี้นะครับฟังดูแล้วน่ากลัว พระวจนะของพระเจ้าในบทนี้กำลังสอนชีวิตของเราว่า อย่างที่หนึ่งคืออย่าเห็นแก่ตัว คนเลวี และก็คนใช้ เห็นแก่ตัวมากนะครับกลัวตัวเองต้องถูกทำร้ายนะครับไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงจึงผลักภรรยาน้อยของเขาเนี่ยออกไปให้กับกลุ่มอันธพาลเพื่อที่จะข่มขืนและกระทำชำเรา ภรรยาน้อยของเขา เราดูแล้ว ภรรยาน้อยของเขาเนี่ยน่าสงสารมากนะครับ ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่ยี่สิบสี่บอกว่าอย่าให้ผู้ใดเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่จงเห็นประโยชน์ของคนอื่นนะครับอย่าให้เราเห็นแก่ประโยชน์ของเราเองแต่ให้เราเห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวมนะครับอย่างที่สองก็คืออย่าฆ่าคน ชายสองคนนี้ผิดต่อบทบัญญัติสิบประการนะครับของพระเจ้าในข้อที่หก ในอพยพบทที่ยี่สิบข้อที่สิบสามได้กล่าวว่าอย่าฆ่าคน ขณะเดียวกันพระเยซูคริสต์นะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดพระเยซูคริสต์ก็กล่าวไว้ว่าท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้กับคนในสมัยก่อนว่า ห้ามฆ่าคน ถ้าใครฆ่าคนคนนั้นต้องถูกพิพากษา พี่น้องครับการฆ่าคนเนี่ย เป็นบาปร้ายแรงมาก และก็ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองถ้าผู้ใดฆ่าคนคนนั้นต้องรับผิดชอบในสิ่งที่กระทำที่สำคัญก็คือต้องรับผิดชอบต่อพระเจ้า นะครับจึงบอกกับเราสอนกับเราในวันนี้บอกว่าอย่าเห็นแก่ตัว และอย่าฆ่าคน ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
แค่เพียงเราหันไปยิ้มให้คนข้างๆเจอคนแซงแถวก็ทำใจกว้างๆขนมก็ลองแบ่งให้เพื่อนกินบ้างสักสองสามชิ้นก็คงไม่มากเกินไปอาจดูเหมือนไม่มีความหมาย สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจดูไร้ค่าไม่มีเหตุผล บางคนอาจไม่สนแต่รู้ไว้มีพระองค์ที่แค่ เมื่อส่งต่อความรักคนที่ให้ไม่เคยพ่ายแพ้ แม้ไม่มีใครรู้แต่พระเยซูเฝ้าดูเสมอ มันคงเข้าทีถ้าเราพูดดีต่อกัน แค่มีน้ำใจแล้วลุกให้คนนั่งบ้าง จะยากอะไรแค่เก็บเอาจานไปล้างใครวางทิ้งไว้ก็ช่วยช่วยกันไปอาจดูเหมือนไม่มีความหมาย สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจดูไร้ค่าไม่มีเหตุผล บางคนอาจไม่สนแต่รู้ไว้มีพระองค์ที่แค่ เมื่อส่งต่อความรักคนที่ให้ไม่เคยพ่ายแพ้ แม้ไม่มีใครรู้แต่พระเยซูเฝ้าดูเสมอ อาจดูเหมือนไม่มีความหมาย แต่ทำให้โลกนี้เปลี่ยนไป สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจดูไร้ค่าไม่มีเหตุผล บางคนอาจไม่สนแต่รู้ไว้มีพระองค์ที่แค่ เมื่อส่งต่อความรักคนที่ให้ไม่เคยพ่ายแพ้ แม้ไม่มีใครรู้แต่พระเยซูเฝ้าดูเสมอ แม้ไม่มีใครรู้แต่พระเยซูเฝ้าดูเสมอ แม้ไม่มีใครรู้แต่พระเยซูเฝ้าดู เสมอ